สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบแล้วครับผมสามร้อยเก้าสิบแล้วนะครับผมก็มีมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมวันนี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สองนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่สามครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สี่นะครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่สี่ครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม ครับ อันนี้รายการที่ห้าครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่หกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่เจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่แปดนะครับผมนี่ครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่เก้านะครับผม ช่วงนี้ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยครับผมพอดีมีงานก่อสร้างอยู่ข้างบ้านครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขเก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบครับผม ครับ อันนี้หมายเลขสิบครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบเอ็ดครับผมนี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อ่า รุ่นพิมพ์นิยมครับผมนี่ อาจจะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม อ่า ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม วันนี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอครับผม หมายเลขสิบสองครับผม นี่ อันนี้เป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบสองนะครับผม นี่ครับผม นี่ เป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบสองครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบสองครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปหมายเลขสิบสามครับผม นี่ นี่จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบสามครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผม เป็นหมายเลขสิบสี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตานี่หมายเลขสิบห้าครับผมเป็นพระปิดตาเนื้อหาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นพระปิดตา หมายเลขสิบห้านะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดอันนี้เป็นวัดเกตครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับผมนี่ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบแปดครับผมนี่ จะเป็นหมายเลข สิบแปดนะครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมหมายเลขสิบแปดครับผม นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน นี่หมายเลขสิบเก้าครับผมนี่ครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบเก้านะครับผมนี่ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลข สิบเก้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบครับผม ครับ หมายเลขที่ยี่สิบครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นะครับผม ช่วงนี้ต้องขออภัยในเสียงที่รบกวนด้วยนะครับผม พอดีมี การก่อสร้างอยู่ข้างบ้านครับผมเลยต้อง อ่า มีเสียงรบกวนนิดนึงครับผม ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขยี่สิบสองครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ นี่จะหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขยี่สิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ นี่จะหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผม
แล้วเสียงมันดังอ่ะ อย่างหนูนี่ใครไปด่าไปว่าหนูให้คนฟัง
นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมอันนี้เป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้านะครับเป็นขุนแผนขี่ไก่ครับผม นี่ครับ ขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยครับผมนี่ครับผม นี่ครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาแล้วนะครับผม พร้อมแขวนพร้อมใช้ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ